หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สังคมของเรา เฉลยคำถามชวนคิด 1. การที่ภายในโรงเรียนกำหนดให้นักเรียนแต่งกายด้วยเครื่องแบบที่ถูกต้อง เป็นลักษณะองค์ประกอบของสังคมในข้อใด 1. ประชากร 2. อาณาเขต 3. ความสัมพันธ์ 4. การจัดระเบียบทางสังคม นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ เฉลยข้อที่ 4 นะคะ การจัดระเบียบทางสังคม ก็เพราะว่าการที่โรงเรียนออกกฎระเบียบหรือข้อตกลงต่างๆ ก็เพื่อให้นักเรียนประพฤติตนตามแนวทางที่เหมาะสม มีวินัย มีความเป็นระเบียบค่ะ 2. สถาบันใดสามารถทำหน้าที่ของสถาบันอื่นๆในสังคมได้ด้วย 1. สถาบันการเมือง 2. สถาบันเศรษฐกิจ 3. สถาบันการศึกษา 4. สถาบันครอบครัว นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ คำตอบคือข้อ 4 นะคะ สถาบันครอบครัว ก็เพราะว่าสถาบันครอบครัวถือเป็นสถาบันแรกเริ่มของมนุษย์ มีหน้าที่ในหลายด้าน ตั้งแต่การให้กำเนิดสมาชิก การเลี้ยงดูเอาใจใส่ การให้ความอบอุ่น การอบรม ขัดเกลาให้เป็นคนดีของสังคม การถ่ายทอดองค์ความรู้เป็นต้น สังคมของเรา ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดระเบียบทางสังคม นักเรียนสามารถดูที่หัวข้อสีแดงได้เลยค่ะ และขวามือสีเขียวนะคะ การขัดเกลาทางสังคม การจัดระเบียบทางสังคม คือวิธีการที่คนสังคมกำหนดขึ้น หรือการควบคุมทางสังคม เพื่อใช้เป็นกฎเกณฑ์ หรือแบบแผนในการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ สาเหตุในการจัดการระเบียบทางสังคม 1. เพื่อให้การติดต่อสัมพันธ์กันทางสังคมเป็นไปอย่างเรียบร้อย 2. เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในสังคมด้วยกัน 3. ช่วยให้สังคมของเราดำรงอยู่อย่างสงบสุขและมั่นคง การจัดระเบียบทางสังคมจะมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ 1. การควบคุมทางสังคม หรือระบบคุณค่าทางสังคม ข้อแรกนะคะจะเป็นหัวใจหลักที่สังคมปรารถนาจะให้เกิดขึ้น กระบวนการต่างๆทางสังคมที่มุ่งหมายให้สมาชิกในสังคมยอมรับและปฏิบัติตามบรรทัดฐานของสังคม 2. บรรทัดฐานทางสังคม หรือค่านิยม เป็นแบบแผนกฎเกณฑ์ ข้อบังคับในการปฏิบัติของคนในสังคม เป็นกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาจากค่านิยมอันดีงาม เมื่อนำมาปฏิบัติแล้วจะสร้างความสงบสุขแก่สังคมค่ะ ข้อ 3 จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะคะ 1 ก็คือสถานภาพ คือฐานะ ตำแหน่ง หรือเกียรติยศของบุคคล 1. สถานภาพที่ติดตัวมาโดยสังคมเป็นคนกำหนด เช่น ลูก พ่อ แม่ พี่ น้อง 2. สถานภาพที่ได้มาภายหลังโดยความสามารถ เช่น ครู พยาบาล ทั้งสองสถานภาพนี้จะมีบทบาทนะคะในการปฏิบัติตามหน้าที่และเป็นการแสดงพฤติกรรมตามสถานภาพ อย่างเช่น พ่อ คุณพ่อก็จะมีหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัว ให้ความรักความอบอุ่นแก่ภรรยาและลูกๆ ครูมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนและถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน จุดมุ่งหมายนะคะในการขัดเกลาทางสังคมก็คือ 1. เพื่อปลูกฝังระเบียบวินัย 2. เพื่อให้รู้จักบทบาทต่างๆในสังคม 3. เพื่อปลูกฝังความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ตั้งใจ 4. เพื่อให้สมาชิกในสังคมเกิดความชำนาญ หรือเพิ่มทักษะในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นในชีวิตประจำวันค่ะ ประเภทการขัดเกลาทางสังคม นี่จะเป็นวิธีการขัดเกลาทางสังคมนะคะ ก็จะเป็นออกเป็น 2 วิธีนะคะ 1 ก็คือการขัดเกลาทางตรง เป็นการชี้แนะแนวทางนะคะ ให้กับบุคคล ประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบให้ถูกต้องเหมาะสม เช่น พ่อแม่อบรมลูกให้มีมารยาทที่ดี ครูสอนคณิตแก่นักเรียน ต่อไปนะคะ วิธีการที่ 2 ก็คือการขัดเกลาทางอ้อม จะเป็นการขัดเกลาที่บุคคลจะประพฤติตามจากการสังเกตหรือเรียนรู้จากการกระทำ เช่น การดูโทรทัศน์ การเล่นอินเทอร์เน็ต ต่อไปนะคะ การขัดเกลาทางสังคมนะคะ จะมีองค์กรที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลานะคะ 1 ก็คือครอบครัว ครอบครัวมีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูเอาใจใส่แก่ลูกๆนะคะ 2 ก็คือโรงเรียน ครูบาอาจารย์จะมีหน้าที่อบรมสั่งสอนนะคะ ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้ 3 สถาบันทางศาสนานะคะ จะเป็นศูนย์หลักนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้มนุษย์ให้คนในสังคมมีคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรมดีงามค่ะ 4. กลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนจะเป็นวัยรุ่นมักจะเชื่อใจเพื่อนมากที่สุดนะคะ ฉะนั้นนักเรียนนะคะ หนูๆ การเลือกเพื่อนที่ดีนะคะ จะทำให้เรา มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ สื่อมวลชน สื่อมวลชนก็จะมีหน้าที่ในการขัดเกลาอย่างเช่น การใช้ Facebook นะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะต่างๆ มันมีข่าวสาร มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย ฉะนั้นให้เราเลือกดูพิจารณาในสิ่งที่ดีนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการจัดระเบียบทางสังคม 1. เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ 2. ทุกสังคมมีการจัดระเบียบที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน 3. เป็นการจัดกฎเกณฑ์ให้เป็นแบบแผนเพื่อการอยู่ร่วมกัน 4. การจัดระเบียบทางสังคมมีลักษณะที่เป็นกฎหมายเท่านั้น นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ คำตอบคือ ข้อ 3 นะคะ การจัดระเบียบทางสังคมจะเป็นกฎเกณฑ์หรือแบบแผนนะคะ เพื่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลน์นะคะคำถาม 7 ข้อทั้งหมดค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ต้องลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์